สวัสดีครับ เจอกันในรอบดึกๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ขมวดคลิปของเรามาแล้วนะครับ คลิปเด่น คลิปดัง คลิปดี คลิปเด็ด คลิปกระแส ค่ำคืนนี้มีอะไรยังไงมานำเสนอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันบ้างนะครับ channel ของเราเป็น channel ขมวดคลิปนะครับ คลิปเล็กๆ น้อยๆ ในกระแสโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่าโลก TikTok พร้อมจะขมวดและนำเรื่องราวมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้ก็มีหลายคนที่ออนอยู่เหมือนกันนะครับ เราติดตามพยายามติดตามตั้งแต่หัวค่ำก็ประมาณสัก 18 นาฬิกานะครับ จนถึงเที่ยงคืนนะครับ ขมวดให้ครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มีใครอะไรยังไงน่าสนใจนะครับอ่ะโดยเนื้อโดยรวมโดยทั่วไปวันนี้เหล่าครีเอเตอร์หลายคนมาออนในโลก TikTok นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเสกโลโซนะครับก็ทำภารกิจเพื่อสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนตื่นธรรมนะครับ วันนี้ก็ออนชนๆกันเลยนะครับ คุณเชนนะครับ ก็ออนวันนี้ขายของนะครับ วันนี้หมอเขาเรียกว่าไม่ใช่หมอบีนะครับขออภัยอาจารย์คนตื่นธรรมก็มาไลฟ์ขายของอยู่เหมือนกันนะครับ มีคุณเก่งลายพรางนะครับ คุณโกตีนะครับที่ออกมาไลฟ์กันนะครับ ก็เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ข่าวคราวน้องฐิสามีไหมครับ มีครับผมแม่ ข่าวคราวน้องฐิสาน้องกันนี่ก็จะเป็นหลักอยู่นะครับอ่ะเริ่มเอามาจกกึมจกกึมนะครับ น้องฐิสาก็จะเป็นเขาเรียกว่างานอีเวนต์งานไม่ใช่งานอีเวนต์สิเป็นงานที่ถ่ายไว้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องก็เอาออกมาโชว์เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ข่าวคราวของน้องกันนะครับ ก็เอามาโชว์เล็กๆน้อยๆนะครับ ตามภาพที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ น้องกันนะครับก็ช่วงนี้จะมีงานอีเวนต์อยู่นะครับ งานอีเวนต์เป็นงานอีเวนต์อะไรเป็นงานอีเวนต์ของช่องวันนะครับ ช่องวันเกี่ยวกับอะไรน้องกันนะครับ ก็เป็นต้นสังกัดหลักของน้องกันนะครับ ก็จะมีการเขาเรียกว่า งานออกงานเนาะนะครับ มีใครบ้างอะไรยังไงนะครับ เอาเท่าที่ทราบก็แล้วกันนะครับ งานที่จะออกมานะครับเป็นงานเกี่ยวกับของชาวศรีราชามาเจอกันนาวนะครับ กันนะกันนะแหมก็ชาวศรีราชามาเจอกันนะนะครับ ก็งานจัดที่ชลบุรีนะครับ ศรีราชาชลบุรีก็ วันยกช่องอร่อย ทั่วไทย 2568 ครั้งที่ 3 ชลบุรี ย้ำอีกครั้งนะครับชลบุรีนะครับ เป็นการรวมดาราศิลปินนะครับ มาเสิร์ฟความสนุกให้ มีอาหารอร่อย มีเพลงให้ฟังนะครับ มีกิจกรรมนะครับ เริ่มวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 นะครับตามเนื้อหาข้อความผมมาฝากนะ 14 ถึง 17 สิงหา 2568 ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา ส่วนมากก็จะไปในเครือของเซ็นทรัลนะครับ อย่างช่วงก้อนนู่นก็มาที่เชียงรายก็ไปเซ็นทรัลเชียงรายเนาะนะครับ ฐิสาบางงานก็ มีที่เซ็นทรัลนะครับ แต่ก็มีอะไรก็เดี๋ยวตามมาฝากนะครับ พบกับนะครับโชว์สุดพิเศษจากศิลปินนักแสดงระดับตัวท็อป จากช่องวัน 31แม่ช่องวันบอกได้เลยว่าเมื่อวานก่อนก็มีการรับน้องใหม่เข้าไปก็คือเข้มกับมุกดานะครับ เดี๋ยวค่อยตามกันนะครับ เพราะว่าคืนนี้มุกดาออนด้วยเนาะนะครับ ก็งานนี้มีใครบ้างนะครับ ผมจะอ่านคร่าวๆนะอ่านไม่หมดนะครับ มีคุณตุมตามยุทธนานะครับ มีคุณเดียน่านะครับ มีคุณกันนภัทร มีคุณตรงตรงนะครับกฤษกร มีคุณไข่มุกนะครับ ลุงรัตนะครับ มีคุณบีสนะครับ มีคุณทรอย มีคุณเตียวหุยนะครับ มีคุณคิม มีคุณออรี่นะครับ มีคุณแป้งล่ำนะครับ มีคุณคุกกี้ มีคุณนาน่านะครับ มีคุณเต้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นักร้องเหล่านักร้อง ดาราก็อีกอันหนึ่งนักร้องก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เอาตามรายชื่อที่ผมมาฝากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแหมน้องกันก็อย่างที่บอกนะครับ ที่ช่วงนี้ไม่ได้ออนอะไรยังไง งานเยอะเหมือนกันนะครับ น้องฐิสาก็ยังติดงานนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าฐิสาจะมาอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 1-2 ครั้งเดี๋ยวเขาว่ากันตามนั้นนะครับ ก็เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันก่อนนะครับอ่ะสำหรับท่านอื่นมีใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับกามิน โอ้กามินและของเพื่อนนะครับ ก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่เนาะนะครับ ก็เลยเอาภาพมาฝากโจกึมโจกึมนะครับอ่ะเราไปดูน้องมุกดากันดีกว่าครับผม สำหรับน้องมุกดาวันนี้ใครหลายคนก็เข้ามาบอกว่าอ้าวมาได้ไงเนี่ยนะครับ ผมก็เพิ่งกดติดตาม วันนี้ฟีดของน้องมุกดากับเข้มนะครับ เยอะมาก เอาอย่างนี้กันก่อนนะครับ ขออารัมภบทเรื่องราวของน้องมุกดากันก่อนนะครับ น้องมุกดากับเข้มนะครับ ณตอนนี้บอกได้เลยว่า อยู่สังกัดใหม่นะครับ ก็หลายคนก็ยังติดอยู่ว่าอยู่ในช่อง7เนาะนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันก็ช่องวันเนาะนะครับ แล้วก็มีข่าวคราวทำไมเหรอครับ อยู่ค่ายเดียวกับคุณกันนภัทรนะครับ เข้มนะตอนเนี้ยเข้มมุกดากันนภัทรไม่แน่งานที่ออกครั้งบุตครั้งเนี้ยนะครับ ก็ไม่มีเราอาจจะไม่เห็น2คนนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ในสังกัดนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเราอาจจะเห็นกันแบบใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการจับจิ้นนะครับ ใช้คำว่าจับจิ้นนะครับ น้อง ระหว่างน้องฐิสานะครับกับน้องเข้มเนาะนะครับแต่ก็ณตอนนี้คู่จิ้นของเขาก็คือน้องมุกดาออกงานอีเวนต์ออกอะไรยังไงไปเซ็นสัญญาคู่นะครับในค่ายนี้ก็เพิ่งรับไปนะครับผมก็เลยติดตามโลกข่าวสารและพอดีพอดีพรุ่งนี้ก็จะมีงานนะครับใช้ว่ามีงานแล้วก็น้องก็บอกว่าน้องก็จะได้ ไม่ใช่งานที่เราเกริ่นในกันหน้านี้นะครับจะเป็นอีกงานหนึ่งนะครับก็มาเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าไปนะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องวันไม่ว่าจะเป็นช่อง7ก็มีงานอีเวนต์นะครับอย่างพรุ่งนี้นะครับ ดาราช่อง7ก็มีงานนะเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็มีงานอีกอันหนึ่งเนาะนะครับเห็นไปชวนคุยขิงจากคู่บอลนะคุณแอนนาหรือเปล่าผู้ประกาศข่าว ที่ซ้อมร้องเพลงกันหลายๆวันนะครับเห็นไปชวนน้องขุยขิงว่า จะไปอะไรยังไงกันหรือเปล่าก็มีแนวโน้มนะครับก็ ไปนั่งดูอยู่นะครับอ้าวสำหรับมุกดามีอะไรยังไงหรือเปล่าน้องมุกดาก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับเหมือนผมเลยนะครับอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเพราะว่ามันไวทำไมถึงไวล่ะครับคือเท่าที่ดูแฟนคลับวันนี้ตอนออนเนาะนะครับมีคนประมาณ1,000 กว่าคน โอ้โห 1,600 1,700 1,800นะครับก็น้องก็อ่านออกไปด้วยนี่ครับนั่งไปนั่งมาก็บ่นว่าหิวนะครับจะสั่งส้มตำมาทานนะครับมีคน ใช้ว่าถามหาคู่จิ้นก็คือน้องเข้มนะครับจะมาไหมอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็มุกก็ตอบไม่ได้เนาะนะครับก็อย่างที่บอกคู่จิ้นคู่จริงคู่ส่งเสริมคู่บุญคู่ หนุนงานคู่เกื้อหนุนงานนะครับมีอะไรต่างๆนานามากมายแต่ณตอนนี้ณปัจจุบันนะครับน้องมุกดามาเจอเพื่อนๆพี่นี่ครับอย่างตัวอย่างนะครับพี่เข้มไปไหนคะคือบางทีผมก็อ่านไม่ทันเนาะนะครับอันนี้พยายามจะเซฟมาจุดหนึ่งนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำเป็นคลิปเสียงมาไม่ได้อย่างที่บอกว่าณตอนนี้โลกปัจจุบันคนดูดแล้วเอาไปลงนะครับแล้วมาลงใน YouTube เนี่ยมันจะเป็นวิดีโอฉายซ้ำเราจะทำยังไงให้มันถูกลิขสิทธิ์ก็ต้องเป็นภาพนิ่งแล้วมาอ่านและขยายความให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอย่างที่บอกว่าตอนที่เราทำเนี่ยนะครับปรากฏว่าน้องอยู่ในช่วงประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าๆเนาะนะครับก็นั่งคุยกันไปสัพเพเหระก็บอกไปถึงแอปอื่นนะครับน้องก็ยังแอปอื่นหมายถึงว่าอาจจะเป็น Facebook Twitter Instagram นะครับแต่น้องอยู่ใน TikTok เนี่ยพูดชื่อไม่ได้ถ้าพูดไปก็จะโดนหักแต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้มหรือว่าโดนแบน2วัน3วันฉะนั้นน้องก็เลยไม่พูดนะครับก็เลยมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะต่อมาก็อย่างที่บอกนะครับมาดูคุณพุทธกันต่อคุณพุทธคุยเรื่องอะไรเลยนะครับแม่บอกได้เลยว่าเป็นกระแสตั้งแต่เมื่อวาน ก็เรื่องของพระบาทน้ำพุ หมอบีหลวงพ่ออลงกตนะครับ เอาคร่าวๆเนาะใช้คำว่าคร่าวๆเท่าที่ฟังนะครับ คุณบี คุณไม่ใช่คุณบีสิ ทนายเกิดผลกับคุณพุทธคุยกันบอกว่า เรื่องของคุณบีเนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กเลย แต่เรื่องใหญ่ๆนะครับที่ดิน 2,000 กว่าไร่ โอ้โหบอกได้เลยว่าทนายปวดหัวแน่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องว่ากันไปนะครับ 2,000 ไร่ที่ดินถ้าจำไม่ผิดนะครับตามที่บอกนี่แหละครับ 2,000 ไร่แล้วก็มานั่งคุยกันนะครับ เพราะว่ามันมีใช้คำว่าลับลมคมในกันอยู่ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเขาว่ากันนะครับ ก็มีอะไรยังไงเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าเรามาขมวดคลิปคลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสณวันนี้ณปัจจุบัน ก่อนที่มันจะเที่ยงคืนนะครับ ขมวดให้กันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเรื่องโลกโซเชียลกับผมแอดมินทีธีรชัยครับผม